อ๋อ เจอรูแล้ว เจอรูแล้วครับ มีรูเดียวครับผม ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีรูของเขาอยู่ฝั่งนี้ครับ โอเคครับ อ๋อ เจอรูแล้ว เจอรูแล้วครับ มีรูเดียวครับผม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีรูของเขาอยู่ฝั่งนี้ครับ โอเคครับ
แค่สลบเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ทำอันตรายเขามากนะครับ
เสียงเริ่มซาแล้วเห็นไหม เสียงเริ่มเงียบแล้วเห็นไหม
ครับ เสียงเรื่องเงียบแล้ว เอาละครับ ช่วงนี้เราก็
เห็นไหม
เขาเขาเขาไม่เป็นไรครับเขาแค่สลบครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเขาไม่ตาย
เดียวพอแล้วพี่
สวัสดีครับ สวัสดีเบ้าโซนครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะผมครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ เราอยู่แปดริ้วครับ มาบุกบ้านเฮียจินเขา เล่นของเสียวหน่อยวันนี้ นี่ครับ
เขามีไฟเข้าไปเลยอย่างนี้
เนี่ยพี่ พี่กิน
ฮะ
เอาไปสามห่อพอไหมเนี่ย
เออเออมา
เพราะเวลาเราเนี่ยมันจะยุบเข้า
สวัสดีครับพี่โกน
อ่า
สวัสดีครับผม
จัดไปครับ
ครับเนี่ยวันนี้ผมเอาสำลีมาทำแผล
ทำแผล ทำแผลให้อะไร
ทำแผลให้
เรื่องต่อ
อ่ารังต่อที่มันขาด
อืม
ครับเราต้องเราต้องชุบยาก่อน
อืม โอเค
ครับ
ไปเดิน
เออ
ตามเฮียจีนเข้ามาครับ
แล้ว แล้วอันนี้คือเจ้าของที่
เห็นโลกไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้
โอ้ยนั่นนะ
โอ้นี่เหรออยู่นี่เหรอ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดู
สบาย
เดี๋ยวผมขอดูไฟเอา
เดี๋ยว
เนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปดูไอ้นั่นกัน
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปฆ่าหญ้านะปล่อยงัวเข้าจบแล้ว
ไม่ไม่คือ เราไปตักเอารังมันเลยใช่ไหม
เดี๋ยวหูมาเลย
นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู อย่าอย่าส่องไฟใส่ผมเด้อ
หาดูไปดิอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะหารูเขาก่อน
ผมส่องได้ไหม
ส่องได้ครับ ส่องได้ แต่อย่าส่องใส่คนแค่นั้นเอง
นี่ฝั่งนี้ตัวอยู่ฝั่งนี้
รังใหญ่เลย
ฝั่งขวามือตัวอยู่ฝั่งนี้ มีตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้
มันมีตัวหนึ่งแต่มันไม่มีหารูยังไม่เจอ
ตายมีกี่รู
ยังยังไม่เห็นหาอยู่ ดูดูอยู่ฝั่งไหน
มีกี่รูรูเข้ารูออกมัน
พี่กนปิดไฟก่อนพี่
เอาเดี๋ยวปิดไฟ เอาปิดแล้ว รวบรวมรวบรวมฉีกแล้วก็รวบรวมให้เป็นอันหนึ่งเดียว
ยังไงอ่ะ
ปิดไฟก่อนเด้อ
ฉีกออกแล้วก็รวบรวม
ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน
ปิดไฟปิดไฟ
จัดไป
เอาเยี่ยวได้ไหม
เยี่ยวได้
เยี่ยวครับ
ฝั่งนี้ไม่มีรูเลย
เดี๋ยวใจเย็นหาให้เจอนะหาดูไม่เจองานเข้าเนาะ
หารูยังไม่เจอครับ
เยี่ยบอกกูเลย
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวไฟยาเยี่ยวก่อน ถ่ายดิถ่ายคลิปไปดิคนไหนถ่ายคลิปก็ถ่ายไป
ไม่เอาย่างเราเอาไอเจียนอะไร จะเห็นดู
ถ่ายคลิปโดยไม่เปิดแสงได้ไหม
อ๋อเจอรูแล้วเจอรูแล้วครับ
มันมีกี่รู
มีรูเดียวครับผม
ไม่เดี๋ยวถ่าย
เออรูเลย
ถ่ายคลิปไม่เปิดสปอตไลท์ได้ไหม
ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ปีรูของเขาอยู่ฝั่งนี้ครับโอเคครับ
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่ไม่คลิปคลิปโดยไม่เปิดแสงอ่ะ
ผมขอทำ
ไอ้คนถ่ายไปให้ไหม ไม่ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวผม
ปางมีไฟฉายด้วยนะ
เอาสำลี
เดี๋ยวในขณะที่เราถ่ายเนี่ยมันจะย้อนมานะ
แป๊บนึงครับ ไม่ต้องแล้วผมเอาเองพวกคุณกินเหล้าเยอะกันเหลือเกิน
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนไปตาสว่าง
เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดี เอาให้ดีนะ เริ่มแล้วใช่ไหม
ผมผมบันทึกแล้ว
อ่าวันที่อ่าโอเคเอางั้นเดี๋ยวผมจะหรี่ไฟลง
โอ้ยทุกวันนี้เขาแบบนี้นะ
เออเดี๋ยวมันดูวิธีมัน
เนี่ยผมหรี่ไฟแล้วนะ ไม่อ่า
เจ้าประจำ
แสงแสงแสงไฟอย่า
นี่ครับ
อ่า โอเค
น้ำมันชุบกับสำลีครับผม
ครับเขาได้กินแล้วนะ
เราเรากะประมาณให้พอดีกับรู
เขาได้กินนะ
รูของเขา
แต่เวลาเราส่องไฟเราอย่าไปส่องใส่รังเราต้องส่องข้างบนนี้มันจะได้เห็นรัง นะ
ส่องขึ้นข้างบน
คือ เออคือส่องข้างบนเนี้ย ถึงจะเห็นรัง นะครับ
เด็กเล็กมาวิ่งมาอันตราย
อย่าส่องใส่ผม
เออ รูเดียวอะ
รูเดียวครับ
อ๋อรูเดียว
ปิดแล้ว ปิดไฟข้างหลังด้วย
อันนั้นอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบินเข้าไฟ
อ๋อ ไปถ่ายอันเดียว อ๋อน้ำมันจะซึมเข้าไปนะ
ใช่
มันจะมองน้ำมัน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบินมาเข้าไฟ
มันจะ
เอากล้องมาเลยกล้องมาใกล้
แล้วมันจะสลบ
กล้องกล้อง
กล้องกล้องเดินไปกล้องเดินไป
กล้องมาฟังเสียง กล้องมาฟังเสียงเดินเข้ามาใกล้ๆมาฟังเสียงครับนี่
ยังไง
เปิดแฟลชได้ไม่เป็นไรตอนนี้ นี่ครับได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับเข้าใกล้ๆได้ดูได้เลยนี่ เสียงถ้าเขาเขาเขาเงียบหายก็คือ
มีตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกมีตัวข้างนอกอยู่ มีตัวบินอยู่ข้างนอกอยู่นะ นี่นี่อีกตัวนึงนี่นี่เห็นไหม
ไหน ไหนอ่ะ
มันมีตัวอยู่ข้างนอกอยู่ประมาณสองตัวไม่เป็นไรอย่าอย่าให้ออกมาแล้วกัน
หมดแล้วหมดแล้ว
อืม ไม่แค่สลบเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ทำอันตรายเขามากนะครับ
เสียงเริ่มซาแล้วเห็นไหมเสียงเริ่มเงียบแล้วเห็นไหม
ครับ เสียงเรื่องเงียบแล้ว
น่ะเห็นไหมเริ่มสลบแล้วครับ
เออ
ตรงนี้เสียง
ตัวอยู่ข้างนอกก็เรื่องของเขา
อืม
นี่นี่ตัวอยู่ข้างนอกตัวนี้ เออก็แล้วไป เดี๋ยวเขาก็สลบ
เนี่ยเงียบแล้วสลบหมดแล้ว
ใจเย็น ใจเย็นยัง ใจเย็นครับ
แล้วไม่เบาเนี่ย
มีดมาอยู่ในถังครับมีด
นี่คือทีมงานหากินหมานะครับ
เปิดไฟได้เลย
อย่าเพิ่งเปิดไฟไฟไฟข้างนอกห้ามเปิด
หมดแล้วหมดแล้วเปิดได้เลย
ไม่หมดแล้วเปิดเต็มที่เลยครับ
หมดแล้วครับ
ฮะ
หมดแล้วครับ
เอาเปิดได้เหรอ
เปิดได้แล้วครับเปิดได้เลย
ไอตัวข้างนอกอ่ะ
มันไปหมดแล้ว
เปิดเต็มที่เลย
อ้าวงั้นผมเปิดนะ
เข้ากล้องได้ไหมอ่ะอย่าไปเข้ากล้องอ่ะ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
เปิดเปิดแต่อย่ามาส่องใส่หลอดอ่าอย่ามาส่องใส่นี่พอเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันจะสะท้อนแสง อันนี้เงียบแล้ว
หมดแล้ว ดูได้เลยครับนี่
โอเคครับ
ส่องดูได้ไปส่องดูได้เลยหมดแล้ว
อ่ะ
สลบหมดแล้วครับ
เขาเขาเขาสลบหมดแล้วครับ อ่ะตอนนี้สลบแล้วครับ
อันนี้ก็เอาบาโป้ที่เหลือก็
อ่านี่ครับ
รับประทานไป
ทีมงานหากินหมานครับ แล้วตอนนี้เราก็
ชัวร์เหรอ
อ่าถ้ามีมีถ้ามีคลิปไอ้ที่ที่
ชัวร์เหรอ
โอ้ไม่ชัวร์เลย
ไม่ไม่มีชัวร์แล้ว ถ้ามีคลิปที่ตัดอย่าอย่าอย่าไปตัดแรงดิไอ้ที่หนีบหนีบหนีบให้มันสวยๆหนีบออกเป็นเออค่อยค่อยค่
ชัวร์เหรอ ทำไปเลยทำไปเลย
อยค่อยๆหนีบออก เออ
ผมนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
ครับ เออค่อยๆใจเย็นใจเย็นให้มันออกมาสวยๆงามๆหน่อย โอเคครับ ไป โอเคครับ
นี่ครับ
นี่แหละครับ
อ่าถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เอาไปไป อ่าโอเคโอเค ไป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 เสียเวลา
มีไหม
เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอก
เอาไม่บอกก่อนเลย
โอ้แม่แม่งแอะ อ่านี่ครับ ในสุดเราก็ได้ไปแล้วนะครับ
แกวมีไหม
หืมไปแกะไกลๆบ้านคนหน่อยดิ เผื่อเขาฟื้นขึ้นมาแล้วบินเข้าบ้านคนเขา
เราไปแกะในห้องเราดีกว่า
เออไปแกะในห้อง
กลางมุ้งแกะเลย
<laughs> กลางมุ้งแกะดีกว่ามั้ง
แล้วแก
ในสุดเราก็ได้แล้วนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกัน
เออ เอาชัดก่อนใช่ไหม เอาละครับ
อ๋อลูกมันเต็มเลย
ช่วงนี้เราก็
มีไหม
เขาเขาเขาไม่เป็นไรครับเขาแค่สลบครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเขาไม่ตายนะ
เขาไม่ตายครับนี่แม่แม่แม่เขาแค่สลบนะครับ
เขาสลบ
เขาเขาเขาแค่ไม่ไม่สลบเขาไม่ได้สลบ
ไม่สลบ
เขาเมา
มันยังมา
แม่เขาแค่เมาเฉย
เขาเมาเขาเขาสลืมสลือ
ยังดิ้นอยู่นะ
เขาสลึมสลือเราเราเรา เราไม่เราไม่ทำร้ายชีวิตนะครับ เออนี่
มีไหมนี่ไม่มีมีอยู่มีแต่
ไม่มีสักตัว
ไอไอตัวนี้มีไหมมีไหม
ลูกลูกเล็ก ลูกเล็กเล็กนี่ไงนี่
อืม
ไม่เอาไม่เอา
เอาเอาเอาไปหน่อยเอาไปหน่อยเออเอาไปก่อน
ไม่เอาก็ตายอ่ะ ไม่เอาก็ตายอ่ะสนมันไม่รอดนะอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
เออ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
อืม
เนี่ยเราก็แบ่งแล้วครับ
นี่โอ้หนักหนักตัวนี้หนักนี่
เออนี่เนี่ยเออฮะ
ดูเยอะเลย
ตัวนี้เยอะครับ
โอ้โหเยอะครับพี่น้อง
เอาเอาเอาไปก่อน อันนั้นนะอยู่กับมือคุณนะอยู่กับมือคุณนะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวมันจะฟื้น
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมน่ะสองสามตัวน่ะ
เออ ไม่เป็นไรเขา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 ใช้เวลาอีกนานเขาตอนนี้เขากำลัง เขากำลังเสพติดอยู่เขากำลังมึนๆอยู่
มึนอยู่
มันทำอะไร
ครับ
เมามัน
ไม่ได้ตอนเนี้ย
เขาทำอะไรไม่ได้เพราะตอนนี้เขาก็เหมือนคนเสพยานะครับ เนี่ยกำลังเมาครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะให้บ่าวสนอมให้ดูเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงๆเลยเนี่ย
เออ
สบายใจ
ครับ
กลับก่อนแล้ว
นี่สวยๆครับ
ครับสวยๆมากๆเลย
ลูกเยอะลูกเยอะ
ครับอืม
โอ้ โหโอ้
นี่ครับนี่ครับ
โห
แม่เขาก็ยังอยู่นะครับแม่เขาก็ยังเนี่ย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 
นี่ดูรังดินี่นี่รังนี้เต็มหมดเลย
เออ เออนั่นแหละโอ้โหสวยมาก โอ้สวยเป็นวงเดือนเลย เอาดูดู คือตอนนี้ เดี๋ยวแม่เขาอีกประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
อืม
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาฟื้นเดี๋ยวเขาก็กลับไปสร้างรังใหม่นะครับ
อืม
เออ
นี่ยังมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีอยู่
ทำไมไม่เอาเขาล่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไปเขาก็ตายนะเนี่ย
พอแล้ว
ไม่เป็นไร เขาไม่ตายเขาไม่ตาย
มดเนี่ยขึ้นเนี่ยอยู่เงี้ยมดขึ้นแป๊บเดียวมดมดมาเลยนะเนี่ย
ไอ้นั่นมีแต่มด
มดแม่งโคตรหอมเลยถ้าได้กลิ่น
อืม นี่นะครับ
หมดแล้วครับนี่นี่เขาไม่ตายนะ
ไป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 เราไป
ครับโอเค
ถ้าอยู่อยู่อย่างงี้
เดี๋ยวมันจะฟื้น
อยู่อย่างงี้
อ่าเดี๋ยว
นี่
อ่านี่ครับนี่แม่เขานะครับอีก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 ประมาณสักอ่าไม่ถึงชั่วโมงครับเดี๋ยวเขาฟื้น ฟื้นฟื้นเสร็จเดี๋ยวเขาก็ไป
ต่อยเราแล้วล่ะ
นี่สิ่งที่เราได้ก็วันนี้ก็ดีนี่แหละ
นี่ เขาก็เริ่มเขาก็เริ่มมีมีแรงแล้วนี่นี่นี่เริ่มบินแล้วเนี่ย
เราไปขยายพันธุ์ต่อ
เริ่มบินแล้วแสดงว่าเขาเริ่มมีมีเรี่ยวแรงนะครับ
ก็ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็สำเร็จครับ เอาต่อ
อืม
นี่ครับ
เอาตอนนี้แสดงว่าเราต้องไปเอาอีกใช่ไหม
ต้องมีอีกครับต้องเอาต่อ
เอาอีกไปไปเอาต่อไป
ฮะเห็นไหมนี่
<laughs> ไม่ใช่แล้วอ่านี่ครับ
อ๋อ
อ่ะปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ครับผม
ครับ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเรามาซอฟๆคือแบบ เราไม่ทำร้ายร่างกาย
อืม
นะครับ แค่ว่า อ่าให้เขา
เราวางยาสลบเขา
มึนเมา ไม่ใช่วางยาสลบสิให้ให้ให้
เราวางยาสลบเขาสลืมสลือแล้วก็
ให้เขาปาร์ตี้
อืม
ปาร์ตี้ยา
<laughs> โอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะฟื้นแล้วเขาเริ่มฟื้นแล้วเขาเริ่มบินแล้ว
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ไม่ตายครับ
ไม่ตายไม่ตาย
ไป
ครับ
กลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะฟื้นแล้ว
อ่ะปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
เดี๋ยวไปทำ
เอาเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน
อ่ะ
ไปทำ
เดี๋ยวไปเจอกัน
ปิดด้วยเลย
อาหารกัน
ที่บนบ้านเดี๋ยวไปเจอบนบ้านว่าเราได้เท่าไหร่เยอะไหม
อืมโอเค เดี๋ยวเราไปแกะแล้วก็ดูกันเมนูวันนี้
เนี่ย เนี่ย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 ตรงเนี้ย
ไป ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
มันมาเรื่อยๆเด้อแช่เอาไปได้พี่น้องเอ้ย วิธีการง่ายๆ บ่าวสนนี่ตะลึงในความ
ครั้งแรกของเบา
บ้านครับผม ตอนนี้ผมจัดการเอามันนึ่งแล้วครับ เนี่ยหลุดออกมาง่ายๆเลยนี่ เขาหลุดมาง่ายๆเลย เออ ได้เลย นี่ครับ อันนี้ก็มานั่งแกะครับ แกะแป๊บเดียวครับผม มันจะไม่แตกครับ หน้าโฉมหน้านายพรานของเราครับ
ผมเนี่ยคนตดตัดตัดตัดลังมาเนี่ยนะ
เออ โอ้สุดยอดเลย ถ้าไม่ได้สดนี่ไม่เสร็จเลยในงานเนี้ย โอเคครับผม
ถ้าไม่สนก็ไม่ได้ ถ้าไม่สนก็เดินหนีอ่ะ
นี่ครับผมนี่ผลงานของเราครับ
ไม่สนอ่ะ
ง่ายๆครับ หลังจากที่แกะเสร็จก็คั่วเกลือเลยครับ
หลังจากที่ไป
เพื่อให้ทันกับการ สังสรรค์ของเราในคืนนี้ อยู่นานไม่ได้ทำอะไรมากไม่ได้มากกว่านี้ครับ ก็คั่วเกลือไปเลย แล้วก็ให้สมาชิกเราชิม
มีคนชิมเนี่ย
ไอ้
เอาซิมกับตักว่าแม่ขันอยากให้ซิม
มามาผมมาผมชิมเลยชิมชิมกัน แดกเองเลย
มือมือเราบว่างมือเราบว่าง
มันร้อน
โง่
ร้อน
ว่า
ร้อน ร้อน ไม่เป็นไรพี่ลิ้นจระเข้
ให้อภัยครับเพราะมันแสบ
อ๋อโอเคนี่นี่มาผมมาผมชิม
เอารีวิวให้หน่อย
โอ้แสบดีแสบดี
บอกผมชิมมาผมชิมก่อน
คั่วเกลือคั่วเกลือ
ชิมก่อนชิมก่อน
เอาเป่ากันเด้อเป่ากันเด้อ
เนี่ยครับ
อย่าหาว่าหล่อไม่เตือน
ไอ้ผมชิมก่อนนะ เป็นไงบ้าง ดูกล้องหน่อยสิ
อืม
สุดยอด จับ
<laughs> ออกจากเตาเลยสดเลย
อ่า
โอ้ยเราเจ้าก็ได้
อ่าอ่าลองลอง
เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมกันแท้
แซ่บครับแซ่บพี่น้อง
อ่า ของยากของใครเออเดี๋ยวก่อน
นี่
ของให้กินยาก
ของดีมีหน่อย
โอเคครับ
ของกินดีไม่หน่อยแท้
เดี๋ยวใจค่อยสีแบง
อืม
โอ้จานนี้ นะ
ก็เท่านี้แหละจานเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ถ้วยนะจานเนี้ยก็จานเนี้ย
จานนี้ก็เออใช่เท่านี้แหละ แม่ง